แต่เอ้ยตอนแรกก็เห็น
เกม
เห็นปกมันแปลกๆดี
โปรไฟล์เหมือนอันนี้เลยอะเกมเด็กอะแบบมีดิเวอร์บ็อกอาร์ตอะไรแบบเนี้ย
<laughs> เอาเหลือกี่คนเนี่ยเหลืออยู่สองคน
เราจอยไปเลยไหม
อ๋อสามโอเค
จอยเลยไหม
เอ่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตะอย่าเพิ่งจอย
ถ้ามันเถอะเกิดไปละ
เอาช่างมันเถอะ ถ้า Nobody died last night. Discuss who may be evil. ฮานีนไม่ใช่ เออกล้วยนู่นไอเจมิเลีย I know ส่งโน้ตให้คนอื่นก่อน I think is
อะไรอ่ะ Two player นี่เราอยากเล่นไอ้เนี่ยเกมยิงธนูอะ
jam เกมยิงธนูใคร
มาเล่นใน Roblox ได้เหรอ
เกมยิงธนูแมปอะไร
Two player war tycoon
อ๋อ ไทคูนมันก็ได้นะถ้าเกิดมันเป็นแบบสองคน
แต่เรากดเข้าเกมนนไปแล้ว
แล้วก่อนเหลืออยู่สี่คน
ค่อยๆ play later แล้วกัน
Time vote
อัปเกรด Roblox
Who most vote will be removed. โอเค Please submit your vote. อ่าเจมิเลีย
มันให้โหวตฆ่าคนอื่นเหรอ
ไม่คือ มันยังไงอะอารมณ์เหมือนอ่ะมันไม่ใช่แค่ดีซีแต่มันมันเป็นหมาป่าด้วย คือมันจะเป็นแบบคือ แบบไฟดับอย่างเงี้ยเออไฟดับปุ๊บพอไฟติดปุ๊บก็จะต้องมีคนตายอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยแฝดกูตาย มันจะมีแบบเขียนบันทึกตัวเองกับเขียนโน้ตส่งให้คนอื่นอะ ถ้าเขียนบันทึกไว้เวลาเราตายปุ๊บจะมีคนมาอ่านบันทึกเราได้ ก็ไม่ใช่เหรอ
มันเป็นคืนต่อคืนใช่ไหม
มันไม่ใช่คืนต่อคืนมันเหมือนว่าไฟดับอะดับติดดับติดดับติดอะ
อ๋อเหรอ
คือมันถึงได้ชื่อแบบว่า flicker อะมันจะดังแบบฟิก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 
เราเข้ามาแล้ว
อยู่ในหน้าล็อบบี้อะ
ใช่แล้วทำไมทุกคนตัวเป็น เลโก้ไม่ได้ย้อมสีอ่ะ อ๋อมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอลี่ส่งโน้ตให้กู
โอ้โอ้เกมแรก
ชิบหายแล้วอ่า กูแตกแน่เลย จีนเอ้ย ฮานีนเหรอ อ่า มืดทีแม่งก็มองเฮียอะไรไม่เห็นเลย อย่าฆ่าผม ฟิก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 
มีแต่งตัวด้วย
ฟิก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 
เล่นเสร็จยังอยากเล่นแล้ว
เรา เหลือสามคนละ
<laughs> มีเป็นเทนด้วย อ๋อไม่ใช่
Nobody die เอ้ยเราออกแล้วกัน
ลูคี้ อันนี้จมูกหมูเหรอ
อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราจอยไปแป๊บนึง วิสัยคงยิงไฟ
วัคซาคอสแอนเจลส
คิดซะว่าคืนนี้ไม่ต้องจ่ายค่าไฟ
เร็วๆ I can't wait
จอยอยู่แป๊บนึง
อานนท์จอยเรากลับมาเหรอ
ใช่เรากดออกแบบต่อหน้าต่อตาตอนที่มีคนบอกเราว่าไอ้นี่เป็น
<laughs>
อารมณ์แบบช่างแม่งไอ้เหี้ยเออนะ
มีคนแก้ผ้าด้วยอันนี้นี่ไงนนท์ Ghost Rider
เออไอ้เหี้ยแม่ง
I'm behind you
เราว่า เราว่ามันเห็นเราง่ายมากแน่เลยไฟเราขึ้นอยู่ตรงหัวตลอดเวลา
ใช่แล้ว
ลงข้างล่างเลย
Very nice โอเค
เลี้ยวขวาจ้ะ
Regular Oh my god อะไรอ่ะพิมพ์ยังไงวะเราอยากด่าเด็กอ่ะ พิมพ์ยังไงอ่ะ กดอะไรพิมพ์
เออซ้ายบนเห็นมันอะไม่ก็กดไอ้ปุ่มฟอฟ้า
ปุ่มทับไมค์ครับ เราพิมพ์หรือยังอ่ะเห็นเราพิมพ์ปะ
เออมันเป็นแดดอะ มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมอะ
อ่า เออ มันจะเปิดเมาส์ยังไงนะ
กดชิป ชิปล็อกอยู่เหรอ
เห็นแชทเราขึ้นบนหัวเราปะ เรากลัวเราไม่สามารถบอกคนในทีมได้อะ
อ๋อ
select gender
ว่า
เราเราต้องเลือกเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเลือกได้ปะมันเลือกได้ด้วย เราเป็น
เลือกประเภทได้หรือว่าเราว่าเราสุ่มดีกว่าเราอยาก เราอยากได้นิสัยแบบนิสัย
อ่ะตรงตรงกลางไม่ใช่แบบเป็นเกย์เหรอ
<laughs> อ้าวควายก็ได้
แบบตรงกลาง
ต้องดูนิสัยตัวละครด้วยนะ
ตรงกลางมีนิสัยด้วยเหรอ
อืม
อะไรอ่ะ you are detective อ่ะ
You're good team
เราเป็น detective
Delivery เราเป็นคนส่งมัฟฟิน
แล้ว detective ทำหาอะไรวะเนี่ยนักสืบเนี่ยคือ detective
เราไม่รู้
ดูเราชื่อเดียวชื่อโจโจ้ เราชื่ออะไรเราชื่อโจโจ้
เราชื่อแดนเราต้องส่งมัฟฟิน
เนี่ยแล้ว เนี่ยเราทำอะไรอ่ะ
ยังยังยังต้องรอไฟดับก่อน เราอยู่ทีมดี
ใช่เราก็อยู่กูดทีมเหมือนกัน
เราต้องส่งมัฟฟินคืน นี้
Oh my god the house is different อ่ะทำไมมันเป็นแดดอ่ะ ฮะ
พิมพ์คำหยาบหรืออะไรป่ะ
ไม่ได้พิมพ์เราพิมพ์มั่ว ถ้าเราเขียนว่า I'm detective จะโดนฆ่าคนแรกเลยป่ะเพราะว่า detective มันดูแบบน่าฆ่า
ไม่นั้นมึงต้องส่งโน้ตให้ใครเป็นการส่วนตัว
จริงเหรอ
เห็นป่ะไอ้รูปไอ้รูปดินสอเขียนอะส่วนรูปสมุดคือมันเป็นโน้ตที่ทิ้งไว้ถ้าเกิดเราจะ
ไหนอ่ะ อ๋อ อ๋อโซคูโซคู
ฟิ
โอ้โอ้โอ้
ฟิ เราเราหลบมุมแล้ว
โอเค เราเราจะเขียนแล้วส่งให้ใครอ่ะ
ฟิ power disconnect เฮ้ยเราต้องส่งมัฟฟินอะ มัฟฟิน
โอ้ยมองเลยไม่เห็นเลย
ฮูวันมัฟฟิน
ใครมีไฟน่ะ
เออเอาให้ เราเราให้ <laughs> เราให้โก้แล้วกัน
By the God
เรา เรามัฟฟินให้โก้
guy I'm scared อ่ะเราตายเอาไม่ใช่เราไม่ได้ตายเราไม่ได้ตายเราได้ยินเสียงเลือด
อ่ะใช่เหรอ ใช่เหรอ เราไม่ได้ยินอ่ะสงสัยเป็นความสามารถโก
อะไรอ่ะมันเขียนว่า at least one of these player is good Lala Rita
ลาล่ากับพี่บอกเลยก็ได้ เอ้ยเอาโ
Lala Lala Rita is good
น้ต ส่งโน้ตให้คนนั้นเลยก็ได้ว่า เออนั่นแหละ
เราเขียนไปแล้วอ้าวลิต้าตาย
ไอ้เอาไปฝังไว้บนทีวีแล้วนะ โอ้ฝังหัวไว้ในทีวีเลยเอเค
น่ากลัวใช่ไหมเลย โอ้ my god ลาลาลิต้าตายไปแล้วนนท์ What the fuck เดี๋ยวเรามารับโทรศัพท์ก่อนมีคนโทรมา
โอ้โห
โอเค อะไรอ่ะ
ไม่
What the fuck
โอ้มีคนหนึ่งตายตรงอ่างล้างหน้าโดนฟันแยกส่วนทิ้งไว้อะดูในห้องน้ำดิ
เราเขียน submit แล้วเราก็จะส่งให้แดน นี่เรียบร้อย
อะไรวะโก เออ
Sub M M a
แล้วมัฟ
very
แล้วมัฟฟินมันทำอะไรได้วะเราก็แค่ส่งมัฟฟินให้คนอื่น
<laughs> ก็ให้คนอื่นกินไง เออ
เอาเรา
เออ เราจะส่งให้ส่งให้
give
นี
you
่
อ่า
เอา everyone can read it what
อืม
มาแล
เอ้อ
ว
เรามีมัฟฟินอยู่ในมือด้วยนนท์
เอาโน้ต drop
ใช่เราเป็นคน drop เองเราดูอ่านที่เราเขียนไปดี
ไม่เราเราก็ drop
อ้าว what the fuck
อุ้ย Roblox
<laughs> ฟังเสียงดิ <laughs>
เฮ้ยคิดคิดคิดว่าใครคิดว่าใคร
เราคิดว่าอาหรับ อาแลบอะอาแลบอะนัดมีเนี่ยนัดมีแอบในห้องน้ำคนเดียวเนี่ย เราแอบ นี้ดีกว่าเพราะเราเป็น
not me
detective ไม่เอาอะ
ชาร์ลอตแอดเดอะมอสเอ้ยชาร์ลอตชาร์ลอตโดน
Oh my god oh my god
ไม่ไม่มันแค่เลือกคนออกเฉย We could find Charlotte journal ไอ้ journal นี่มันเหมือนเป็นโน้ตที่ทิ้งไว้อะ ทิ้งไว้ก่อนตายอะไรประมาณเนี้ย
Guy I think I think You know it's stop but everyone can read it. What the fuck? ทำไมต้องชื่อโจโจ้เนี่ย
เออ commotion เราอยู่
Oh my god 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 oh my god
วินนี่วินนี่วินนี่
ได้ยินเสียงเรากินมัฟฟินปะ <laughs>
ไล่มาพี่วินนี่ไปอะ
นน เอ้าใครตายอ่ะ
เออ ไม่รู้ไม่รู้
Oh my god
something is happen
วินนี่วินนี่อาหรับ ออตออตออตเต้อ่านว่าอะไรวะ โอเดเต้โอเดเต้ ชื่อฝรั่งเศสมากเลย
I am the physic physic and Winnie is evil
ใช่เหรอ มันบอกว่า
ไม่มีคนให้โน้ตมี คน drop โน้ตทิ้งไว้อะ
at least one of อ๋อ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  at least one of these people are evil มันบอกว่า evil อ่ะ มีโอกาสเป็น evil สามคน นน
วินนี่เหรอเดี๋ยวนะ
มัน มัน
มินมินเจียมินเจียคนดี
เนี่ยเราเขียนบอกทุกคนละ เห็นเราเขียนปะ
เออรีบ drop โน้ตอ่ะสวยโพด <laughs> โน้ตล่วงเต็มเลย But I'm physic
A suspect guy
I'm muffin boy
เชื่อเราหน่อยเราว่าวินนี่ชัวร์เลยเพราะว่ามันมีเขียนว่าเนี่ย I am the physics and Winnie is evil มินจิตายไปแล้วเหรอ
Time to มินจิ
โหวตคนอื่นยังไงอ่ะ
ด้านด้านขวา
เอาว่าวินนี่ห้าล้านเปอร์เซ็นต์เลยอะ
อ่า แล้วแล้วก็วินนี่แต่ตอนแรกเราให้ไอ้นั่นน่ะมัฟฟินวินนี่ไป
เพราะว่าวินนี่ก็มีมัฟฟินกินเหรอ มินจียังไม่ตายนนท์
ใช่แต่
Please give me leave <laughs>
เฮ้ยหายไปแล้ว
ใครหายอ่ะ
วินนี่หายไปแล้ว
ยังไม่จบเกมอีกเหรอ
ยังเนี่ยจนกว่า Hi I'm Winnie I'm Scout I'm evil sorry I need to do this <laughs> I can bug every audit audit ก็คือ evil ด้วย
เหรอ
แต่แต่ audit ตายไปแล้วนี่
มันไม่ได้ว่า
โจอี
มันไม่ได้อ่านว่าออเดเต้เหรอนนท์
ไม่รู้อะ <laughs> ชื่อไม่งานยาก It's muffin time
แล้วว่าอา แลบอาแลบมันมันบอกว่าอาแลบอะอาแลบกับอันเนี้ย อาแลบอะเหลืออาแลบคนเดียวแล้วเนี่ยนนท์แต่อาแลบตายไปแล้ว นั่นก็ไม่เหลือใครแล้วดิเพราะในโน้ตเรามันไม่ได้บอกใครแล้ว
เอาเดี๋ยวเราให้โจมัฟฟินโจแล้วกัน
ใครตายอะแล้วคนถือไฟหายหัวไปไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
<laughs> You know successfully
Why you hiding ใครวะ อัลลา
อ่าแดนกับอาแลบ is good
แดน
มันบอกว่าหนึ่งในนั้นน่ะ good อ๋อ อ๋อก็ ถือว่ารอบนี้แม่งไม่ work ว่ะ
แดนกับอาลัดคือก็คือเรากับอารันใช่ไหม
อาแลบอาแลบตายไปแล้ว
อาลัด อารันยังอยู่นี่อยู่เลยอาลัดเนี่ย
ใช่เหรอ
แฝดเปล่า
ไหนอะอาแลบอยู่ไหน
ไม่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 มีใครตายไม่มีใครตายวันเนี้ยคืนเนี้ย อาลัดอยู่นี่
ไหน
นี่นี่อยู่ตรงนี้
เนี่ยอาแลบอะมันขึ้นสัตว์เป็ด เนี่ยเพราะว่าทุกคนตายหมดแล้วแล้วมันแล้วคนอื่นไม่มีใครเป็นแล้วอ่ะก็มีแค่อาแลบคนสุดท้ายแล้วแหละ โหวตอาแลบนะ
อ่า
โหวตอาแลบ
I'm high มันหลบอย่างเดียวเลย
อาแลบชัวร์
อะไรแป๊บนึง from Inda I'm being stay out
Yeah
then fine but I'm survival like I'm serious I swear to God I'm a good team
is true อาแลบ is is you
อินดา
hundred percent ไปเลย
อิน อินดาคนดี
อาแลบกดอาแลบ
หรือเปล่า
กดอาแลบดี เอออาแลบตายจบเกม จบ หายไปยัง
That time I read Winnie I'm survival I'm high I'm high the murder <laughs> ฉันซ่อน
คือยังไงอ่ะ
ฉันซ่อนฆาตกร
มัน
ฉันคือผู้รอดชีวิต
คือใครเขียนนะคนเนี้ย
ไอคนที่เพิ่งโดนโหวตออกไปตะเกีย
เอา เอ้าเนี่ยชนะละ <laughs> เย
เย่
easy easy
หนุกจัง
very good มันเหมือนมันเร็วมากเลยนะแต่ที่จริงแม่สิบหกนาทีแล้วอะนนท์
เฮ้ย Murderer Assassin
มีสเกลด้วยเหรอ
ใช่
<laughs> Muffin Man ไม่ได้ทำอะไรเลย
มันเราแค่ส่งมัฟฟินอย่างเดียว
<laughs>
แล้วก็งำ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 อยู่นะ
ยำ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  ได้อะไรบ้างเนี่ยไม่ได้เลยเลยเหรอได้แต่ความสนุก ใหญ่ เข้ามาเลย
อ่าเราเข้าละ
I'm a muffin man I'm a muffin man แดกูล่า มันเวฟยังไงอะนนท์
ฮะ
เนี่ยมันมีคนเวฟด้วยโบกมืออะ เนี่ยมันเต้นอะ
เอ่อ อ๋อเดี๋ยวอ่ะยังไงวะ emote ใช้ไม่ได้นี่
What the fuck แล้วดูปีกมันดิปีกมันแบบ โคตรเท่อะ <laughs> เอาเร็ว
Loading the
Oh my god Oh my god Oh my god
area
Area แปด เฮ้ยเราอยากเอา
เอาผู้ชาย
wood ว่ะ wood มันดูน่าน่าเล่นดีอะ
วูดเป็นโคตรมืดเลย
นั่นแหละน่าเล่นดี
บอกเลย
อยากรู้ว่าไฟมันจะดับยังไง
มันจะเหลือแต่กองไฟอ่ะที่เห็น
หรือว่า
แต่เป็นเห็นเป็นลางๆด้วยเฮ้ยได้ area แปดว่ะ
โอ้ บรา
ได้เป็นใครเอ่ย
You are survival
Survival เหมือนกัน
You are part of the
Help the identify the murderer
good team
หน้าที่สำคัญที่สุดคือเอาชีวิตรอด
โอ้ทำไมหน้าจอเรามันโกรธจังเลย เราชื่อว่า
เราก็เหมือนกัน
Diver
อัสอัสติน โอ้โหแมปโคตรเล็กเลย
เราชื่อว่า Diver เดี๋ยวเรียกว่า Diver ดีกว่า Diver My God map ซับซ้อนมาก
แล้วไม่กด
นนชื่ออะไรนะลิต้าเหรอ
อัสตินอัสติน
ในอัสตินวะอ๋อนี่ไงเจอละ Yo Austin boy behind you I'm behind you
ชื่ออะไรนะ อ๋อ ต่างคนต่างนับบึง
<laughs> I'm mad I'm mad I'm so mad I'm gonna win this game touch me เออ detective ก็โกงดีนะนนท์มันโกงมากเลยอะ Oh my gosh Oh my gosh Yo Yo man Hello Yo yo Oh my god มีใครถือไฟไหมเนี่ย อุ้ยนี่ไงคนถือไฟ เออ เออ ทำไมออกกันหน้าประตูอะน่ากลัว แล้วก็
เออเสียง
มีคนตาย แต่ไม่ใช่เรานะ
เสียงเฉาะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะทำไมตัวกูล่องหน โก้ตัวเรามันลางๆอ่ะ
อะไรนะ
ตัวเรามันลางอ่ะ ตัวเรามันลางๆอ่ะโก้ ไอ้เหี้ยตายหน้ายิ้ม
<laughs> อันนี้ไง โดนอันนี้โดนฟักกันตาย
ทำไมตัวเรามันล่องหนแล้วลอยได้วะ อ้าวกูนี่หว่า
<laughs> What the fuck
อ้าว อ้าวกูกลายเป็นผีแล้วใช่ไหม ดูจากสภาพแล้ว อยู่ด้วยกัน
It you need to live this I'm a survival. <laughs> Oh my god
โอ้
อาหรับจากเกมที่ละตาย
Containment Unit B
แล้วเจ็ดโลนิ้วมันทำหาอะไรไม่ได้เลย ใครมีคนตายเหรอนนท์มีคนผูกคอตายด้วยนนท์
นะเรา ฮะ
อ้าวไม่ใช่
เรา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 เป็นผีนะบินอยู่เนี่ย
ดูให้เราหน่อยดิ
เนี่ยเราอยู่ข้างๆโกตอนเนี้ย
ตบว่าดูคนนี้ดิ
เออ โอ้เป็นผี
มัน มันโดน fuck before death แบบ fuck ไหนศพนนท์อ่ะอ๋อ
What
ปากเป็นผ้าเลย
What about <laughs>
เราจะโหวตใครได้วะเนี่ยเราต้องสุ่มเราว่าลิต้าผมมันตัวละครแปลกสุด
<laughs>
ดูดิมาจาก Area ห้าสิบเอ็ดชัวร์
ฉันไม่รู้ฉันรู้สึกว่าเธอจะเป็น evil อ้าวแล้วโจตอบเย่ what the fuck โจปะ
โจเหรอ
Who vote
ไม่รู้ว่าเราเราไม่รู้ว่า อ่ะเราเลือกลิต้าแล้วกัน เฮ้ยหรือว่าเลือกโจเลือกโจดีกว่า I can't vote หา ไอ้โหวตโจ <laughs> โจออก
เรากลายเป็นผีมันกู้เลย <laughs> เอาออกไปเลย มี Murder Wolf ใช่มันเป็น Murder
จบเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ไม่ไม่ดิไม่รู้อ่ะ มันเป็น Murder
What the fuck Time pass by ชาลอต ชาลอตน่าสงสัยอะเพราะว่าทรงผมมันเท่กว่าเพื่อนเลย
แล้วแต่จะคิดแล้วกันเฮ้ยเจียนกับ เจียนกับโก้ใส่ชุดเหมือนกันเลย
ใคร
เจียนอ่ะ
เกียนอ๋อเจอละ เอ้าคนถือไฟไม่มีเหรอ
ไม่มีอันนั้นน่าจะเทปทูมั้ง
นี่ไงเราไปอยู่ไอ้นี่ดีกว่า มันมีไฟรู้สึกปลอดภัย โพสเอ๊ะ
หนึ่งจะดู จะดูว่าใครลอย
ทำไมไฟเฮ้ยไอ้นี่มันหลับอ่ะเนี่ยนนท์
เฮ้ยมีคนเอาหายไปเลย
Are you evil?
It's gonna It's gone silent
No. ไอ้เนี่ย พาซิต
พาซิตี้
เด็กดี มันมันทิ้งโน้ตไว้ให้เราอ่ะ
มินจิโอ
โอ้ my god สงสัยมืดเกินเดินเดินตกเลยเป็นไงล่ะ
โดนหลอม
นะที่ ทำไมทุกคนนอนหลับกันวะหลับแค่สองคน
หาโน้ตมินจิไม่เจอ ผีทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ลิต้า
How
swear
how do you drop note
I I swear I swear ลิต้า มาถามว่า are you good team คือเราเป็น survivalist อะ <laughs> And fuck button. <laughs>
ถ้าเราพิมพ์ไปมันจะมีคนเห็นปะ เห็นปะเราพิมพ์ว่า random อ่ะ
ไม่เห็นอะ
As well right high and kick and now press on me to send it.
ไอ้คนนี้มันมันมันเป็นดีใจมาจากไหนวะเนี่ย อืมโอ้ my god เออเราลอยเราลอยเราลอย
อาลาก่อน <laughs> สวัสดีจ้า
What the fuck <laughs> เราตายแล้ว
มา เอา
confirm เลยเราว่าไอ้นี่เป็นชัวร์
เอาโดนโหวตเหรอโก้โก้โดนโหวตแน่เลย
จริงเหรอ
ใช่โก้ไม่ได้โดนฆาตกรฆ่าโก้โดนโหวต
โอ้เราเราทิ้งโน้ตกันตายได้ไหมเราเขียนว่า fuck you อ่ะ
ไม่เขียนไม่ทันแล้วต้องเขียนก่อน
โอ้ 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 แย่มากเลย
ดูที่ใครจะลอยต่อไป
เอ้ยแม่งเลยหัวเราใช่เลย นี่สิโกตอนนี้ ปิกปิก
ใครมีใครลอยไหมดูดิ
ดูอยู่โอ้ ไม่ใช่มันกระโดด ไม่มีอ่ะนนท์
ไม่มีใครตาย
โอ้แย่ เหมือนเราเป็นวิญญาณแบบไม่ได้ไปผุดไปเกิดต้องรอเกมนี้จบถึงจะได้ไปเกิดใหม่
เหลือชาลอตฮานีนเจียน พราซิดี แล้วก็ลิต้า
ออกไหมนนท์หรือนนท์อยากรู้ว่าใครเป็น
อืมออกก็ได้
โอเค
จอยมี
เดี๋ยว bye bye ทุกคนปิดคลิปแล้ว เราอัดคลิปอยู่นนท์ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วรู้ป่ะ
<laughs>
Say goodbye my friend.
<laughs> คิดไม่ออกอะงั้นบ๊ายบาย